ลูกอีสาน โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควม อายาเริ่มควมจ่าพงสั่งนอนาแฟนนอนานางนอนาเมียนอนาคำนอนาเธอสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง คุณผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านครับ มื้อนี้รายการลูกอีสาน มาพ้อกันเป็นมือที่สอง ในภาคของ โทรทัศน์หรือทีวี B-Channel แล้วก็มีการถ่ายทอดกระจายเสียงออกอากาศไปพร้อมกัน560สถานีพร้อมทั้งวิทยุคลื่น FM 90.25 สถานีวิทยุชุมชนปกป้องสถาบันผมจ่าพงศรคามมาพร้อมกับคุณไมวชิระคำสืบ พ้อกันครับ7 มื้อ 7 วันบ่มีมือหยุดราชการ แล้วก็ถ่ายทอดผ่านอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลก www.fm9025.net ครับ มื้อเช้านี่ก็ไปพ้อกันทาง NBT กับคุณไม นะครับแล้วก็มาพ้อกันบ่าย 2ฮอดบ่าย 3ทาง B-Channel แล้วก็บ่าย 3ไปฮอดบ่าย 3 ครึ่งก็สิลงไปพ้อกัน 90.25 พี่น้องที่รักและเคารพครับมื้อนี้ผมมาพร้อมกับคุณไมวชิระคำสืบแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอกครับพี่น้องเฉยเฉยมากับจ่าพงศรคามคนอีหยังมันขึ้นลืนกันคักแต่พี่น้องบัดจ่าพงเนี่ยเลี้ยวไปก็เป็นองค์ตรงอยู่ครับ สวัสดีครับคุณไมครับ
สวัสดีครับจ่าพงษ์
มื้อนี้มาได้เสียงหมอลำครับ
ครับ
ห้าเทมือใดจ่าพงศรคามกับคุณไมตกอับ กสิพากันไปล้ำขอเขา อยู่น้ำพานนะครับ
ผมก็สิได้ไปหัดเป่าแคนด้วยนี่
ครับผมมาหน้าตาคือคุณไม้เนี่ยมันคือนักร้องก็คือพี่เบิร์ดไปยังท่านครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเบิ่งจ่าพงศรคามแล้วมันก็คือยังสังวานน้อยดาวเหนือไปยังท่าน เอาละครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งข่าว ทางหน้าหนังสือพิมพ์กันบ้าง แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดี นะครับเมื่อคืนนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้ออกแถลงข่าวบ่ว่าสิเป็น แนวทางสมานฉันท์คือแนวทางปรองดองหาคอนั้น ส่วนหาคอนั้นมีอีหยังนะครับบ่ว่าสิเป็นเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคน ให้มี ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับบ่ว่าสิเป็นกับภาคส่วนราชการภาครัฐในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณใหม่มีความภูมิใจบ่ครับ
ครับ
ที่รัฐบาลมีแนวคิดจังสี่หาทางออก แล้วก็ประการที่สองก็คือการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ เพราะว่าในขณะนี้นี่เพิ่นสิมีการปฏิรูปความเป็นธรรมในสังคม
ครับ
ประการที่สามก็คือการปฏิรูปสื่อในการนำเสนอ นะครับอย่างอิสรภาพบ่ว่าสิเป็นการเสนอสื่อทางด้านการเมือง นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย และก็ประการที่4ก็คือการตรวจสอบเหตุการณ์4เหตุการณ์บ่ว่าสิเป็นเหตุการณ์วันที่10 เมษายน เหตุการณ์ที่อยู่คอกงัว นะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์วันที่ 22 เมษายนก็คือเหตุการณ์ที่เขายิงระเบิด M79 เข้าไปใส่กลุ่มพี่น้องหลากสีอยู่สีลม แล้วก็วันที่ 28 ก็คือเหตุการณ์ที่ประทะกันอยู่อนุสรณ์สถาน แล้วก็เหตุการณ์ที่ 4 ก็คือการบุกยึดหรือเขาไปตรวจไปเบิ้งไปจอบไปแนมอยู่โรงพยาบาลจุฬาไปเบิ้งทหารมาท่านว่า แล้วประการที่5ก็คือการแก้ไขปัญหาทางการเมืองต้องแก้ไขด้วยรัฐธรรมนูญ คุณไม่คือจังไหนดีใจบ่เอาคุณไม่มาเล่นบักปันแปะมาท้ายกับจ่าพงก็ได้ว่า สามเกลือ สีย่อมรับบ่เพราะว่ากำลังหาทางลง
ครับ
บ่รู้ว่าสีเอาหัวลงหรือเอาข้อลงหรือสีเอาขาลงแบบสง่างามเอาคุณไม่คิดว่าจังไหนเรามาลองท้ายกันมึงดู
ครับก็หลังจากที่นายกรัฐมนตรีเพิ่นกับประกาศชัดเจนว่า14พฤศจิกายนเนี่ยสิมีการเลือกตั้ง
ครับ
บัดนี้ทางแนวทางของ3เกลอเนี่ยก็มีการประชุม ช่วงเช้าเนี่ยมีการเอิ้นแกนนำมาประชุมกัน30คน
ครับ
แต่ละจังหวัดเนี่ยมาประชุมกันว่าสิหาทางลงจังใดสิลงคือบังไฟบ่
ครับ
<laughs> ก็ยังบ่ฮู้นะฮะตอนนี้ก็คือว่า
เอาคุณไม่มันเป็นไดบังไฟมันลงมันเจิดจีเลยลงอย่างสิบ่หึงว่าขาดหัวกุดหรือจังได
ก็สิเอาหัวลงเด้
ครับ
บ่ได้เอาหางลงได้เอาหัวลงได้บังไฟเนี่ยเพราะว่าหนักหัว
เอาหัวลง แต่ว่าคนนี่จะเอาหัวลงต่อครับให้เอาขาลงซะ
ครับ
มันจังลงแบบสง่างาม ครับผม
บัดนี้ทางออกก็คือว่าทางนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมกันก็สิมีข้อสรุปว่าเฮ็ดจังใดจึงมีการสูญเสียน้อยที่สุดก็คือหาทางออกให้เสือแดงคือกันเพราะมันก็รู้ว่าทางแกนนำเสือแดงเนี่ยก็หาทางลงยาก
ครับ ครับ ครับ
ในเมื่ออยากให้เขายุบเขาก็ขอเวลาแค่ว่า14พฤศจิกายนมีการเลือกตั้งใหม่
ครับ
ถ้าคุณถอยไปผมก็ถอยคือกัน
ครับ
ต่างคนต่างถอยเป็นการลดการสูญเสีย
ครับ
บ่อยากให้มีคนบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายขึ้นอยู่ว่าบัดนี้3แกนนำเนี่ยสิคิดจังใดบัดนี้ ถ้าบ่อยากเห็นพี่น้องคนเสื้อแดงตายหรือบาดเจ็บก็ต้องถอย
ครับ
ออกมาเมื่อทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่า14พฤศจิกายน
ครับ
แน่นอน
แน่นอนมีการเลือกตั้งไหม
คุณต้องกลับไปตั้งฐานทัพใหม่ในการเลือกตั้งคือกันในการหาเสียง
ครับ ครับ ไปเลือกคนที่ท่านรักไปเลือกพรรคที่ท่านชอบพี่น้องเพิ่นมักไผเพิ่นปักใส่หน้าแข้งไว้แล้วแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ หรือว่าบางคนก็บอกว่า เอาจังสิให้แบ่งกันชัดเจนโลดถ้าผู้ใดมักเสือแดงเนี่ย ก็ต้องบอกนโยบายเสือแดงว่าถ้ามักเสือแดงก็ชูนโยบายรัฐไทยใหม่
ครับ ครับ
ให้ชัดเจนไปเลยก็ขบวนการพวกนี้เพชรเป็นขบวนการ
สีล่มเจ้าบ่ล่มเจ้าก็ใส่ในวาระตรงนี้เลย
ครับเพราะว่าถ้าเขาสิไปเปลี่ยนความคิดคนเสือแดงนี่สิเปลี่ยนยากเด้
ชูเป็นนโยบาย เปลี่ยนยาก
เพราะเขาฝังมาโดนฝังมาหลายต่อหลายปีตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาเพื่อไทย
ครับ ครับ
ก็ต่อเนื่องมา
ครับ
บัดนี้อยู่ๆเขาสิบอกว่าพี่น้องอย่าไปเชื่อเขาพี่น้องเนี่ยหน่อยลงอยู่บัดนี้
คุณไม่ครับ
ครับ
คำว่าฝังรากลึก ตั้งแต่หาก ผักกระเดามันเลิกก็นั่นหรอกครับเขายังก้นได้
อืม
แม่นบ่ครับตั้งแต่หากต้นไม้เลิกปานไหนเขาก็ก้นได้เพราะฉะนั้นสีบอยบอกว่าฝังรากเลิกแล้วแก้บ่ได้ คนเฮาถ้ารู้ว่าเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดบ่งามเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง มันก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ก็คือตั้งแต่คนเนี่ยมันลงจังได๋ทางลงมันคือสิลงยากตั้งแต่ลงสร้างเขายังลงได้ คำบอกว่าขึ้นหลังเสือแล้วลงบ่ได้ ถ้าเสือตัวนี้มันเป็นเสือลายเสือสมิง สิงด้วยวิญญาณผีสิงลายสิพาไปเฮ็ดในสิ่งบ่ดีบ่งามมันก็ต้องลงตัวครับตั้งแต่หลังสร้างมันสูงกว่าหลังเสือเขายังลงได้ภาษายังหลังเสือสิลงบ่ได้
อ่า
แต่หลังสร้างสูงกว่านั้นเขายังลงได้ ตั้งแต่ไกลขึ้นเฮียนมันยังบินลงได้ดอกคุณไหมจะสามารถเป็นข้ออ้างเลย ผมว่าเสือหรอกครับว่าขึ้นแล้วสิลงบ่ได้ลงแล้วสิขึ้นบ่ได้ ตั้งแต่กี้คนเฮาหักกันก็ยังผิดกันได้ อย่าคิดว่าคนเฮาสิบ่ผิดกันจักเทื่อแล้วก็อย่าคิดว่าคนเฮาสิบ่ถือกันจักเทื่อ กับย่ามผัวเมียผิดกันอย่าไปแทรกแซงเจ้านะคุณไม่นะ คุณไม่เคยเจอคือผมมีป้าผู้หนึ่งครับกับลุงตีกันครับเอามีดปาดข้อหอยกันจนสิขาด เฮากับไปยอมว่าโอ้ป้าปาลวดปาลวดปาลวดว่าซั่น บัดพอมันถือกันแล้วผมเป็นหมาหัวเน่าคุณไม่เอ้ยเมียป้าบ่มายามจักเทื่อเพราะฉะนั้นการแทรกแซงนี่มันต้องเบิ่งตัว
อ่า
แม้แต่คุณวีระเนี่ยเราปีบห้องจิเลยจิบปุ่นเนี่ยเราดีใจ เพราะว่าเราหาทางอวยคือบังไฟเนี่ยเราหาทางลงอยู่ ล่างเถื่อถ้าขึ้นไปคือบังไฟมันหมดมือมันลงนี่ก้อยมันหัวขาดหัวเสียบตัวครับแม้แต่ณัฐวุฒิเว้าจังไหนเด้อเดี๋ยวมาฟังสุพรอัฏฐาวงศ์ไอ้ไส้ก่อนครับ
ครับ
สุพรอัฏฐาวงศ์แกนนำนปชเราบอกว่าจังซี่ กล่าวถึงข้อเสนอของนายกรัฐมนตรี ที่มีการสิจัดการมือเลือกตั้งวันที่14เอาอีกแล้วเด้อคนใหม่ผมจะเป็นเบื่อไหลเงินไม่มีหนีไปนาว่าท่านว่าเงินไม่มากาไม่เป็นผมย่านตัวเดียวนี่แหละครับ วงจรอุบาทในสังคมไทยโง่จนเจ็บ ประกาศยุบสภามีการเลือกตั้งซื้อเสียงโกงการเลือกตั้งใส่ถุงโดเรมอนมาเปลี่ยนเก้าหน้าเก้าหลัง กระดานไหนก็มีแต่เก้าเก้าเอาทหารมานับแบบนี้ขางัวรัดตั้งแต่สองมือว่าสสปักไทยรักไทย ก็บ่เป็นผู้ใดหรอกว่าอยู่ไกลๆผมนี่แหละครับเคยเห็นอยู่ นี่แหละครับคุณสุพรอัฏฐาวงศ์เราบอกว่าถ้าสิจบแบบนี้ก็ดีคือกันว่าซั่นจังสี่นี่แม่อ้ายผมแม่มันตบมือให้อ้ายเจ้าของแต่ถอดเหรอ อย่าสะคิดว่าพี่สุพรเนี่ยเราอยากดันทุรังเด้ เราก็อยากจบคือกัน ไปฟังอลิสเผือกกันมั่งครับอลิสเผือกว่าจังไดหนอเนี่ยอลิสเผือกพงเรื่องร่องแกนนำนปชเพิ่นว่าจังซี่ครับ ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดบ่ว่าสิเป็นมวลชนว่าซั่นสิบ่ได้ต้องหวาดระแวงในการสลายการชุมนุม เคยเห็นนินจาฮาโตริบ่ครับ เล่าหอคือยังซูเปอร์แมนเวียนเวียนมาแตาสันสามสันสี่ลูกแม่นี่หนีคนบ่มียางแลนกับหอเอาว่าซั่นว่าอันนี้อลิสเผือกหรืออลิสมันพงเรื่องร่อง แต่ไปฟังของณัฐวุฒิใสเกียหรือณัฐวุฒิใสเกลือเนี่ยไอ้หนุ่มผมสั้นพูดไม่ยอมหยุดณัฐวุฒิใสเกลือว่าซั่นว่าอีกผู้หนึ่งกับไอ้หนุ่มบ้านดอนจตุพรพรหมพันธ์ว่าซั่นณัฐวุฒิว่าจังไหนครับคุณไม่ณัฐวุฒิบอกว่าแกนนำนปชเนี่ย กล่าวว่าการที่นายกรัฐมนตรีได้ยื่นข้อเสนอในการควบคุมกลไกของรัฐบ่ได้ก็เลยเว้าเรื่องยุบสภานี่แหละครับ คนเฮามันมีแต่แนวตี คนฉี่ตีจักน้อยก็บอกว่าคุณไม่ปาดมือนี่คือตัดผมงามเถอะ ก็บอกว่าคันคนเขาบ่มักนะว้าย ผมคือเหย้าหกลุงลังแท้ว่าซั่นบัดพอคุณไม่ไปตัดผมสั้นเฮ้ยคอเหย้าปวดว่าซั่น ก็คือณัฐวุฒินี่แหละคือจอมฉี่ตี มันมีหนังเรื่องหนึ่งหรือละครเรื่องหนึ่งโลกนี้ขาดความยุติธรรม มันสมกับคุณณัฐวุฒิครับ ไปเห็นอีเกียดังเวียกครับไปกินบักซีดาป๊าดภาษาอีเกียก็ยังบินสูงแต่ว่าท่าน ไปเห็นขวนบักซีดาต้นบักใหญ่น้อยหน่อยไปเห็นบักแตงโมบักแตงโมนี่อยู่ขี้ดินว่าท่านว่า ภาษาเชียหน่อยขึ้นไว้ใหญ่แต่ว่าท่านโลกนี้ขาดความยุติธรรม ย่างขึ้นมาเห็นสาว NBT อยู่นี่มีผู้บ่าวย่างกายโอ้ยผู้บ่าวคือบ่พอปานไหนวะบัดผู้สาวคืองามแต่โลกนี้คือขาดความยุติธรรม เห็นผู้แสผู้สาวย่างกายบัดผู้บ่าวคือรอแต่ผู้สาวคือฉี่ไล่แต่มีแต่แนวตีเขา นะครับตีอยู่บ่หันล่ะเขาเอิ้นว่าลูกไม่ใช่ตีสอสระอีสีเนี่ย บัดมือหนึ่งครับตีไปตีมา เพิ่นก็เลยไปนอนอยู่ใต้ต้นบักสีดา อีเกียดังบีกตัวเก่านี่แหละครับ ก็เลยบินมาจิกกวนบักสีดาบักสีดาก็เลยตกเสสั้นดังเพิ่นครับเพิ่นก็เลยห้องโอ้เจ็บคักถ้าบักสีดาหน่วยใหญ่สำบักทุเรียนดังผู้ขาสิบ่หักบ่เนาะ ยุติธรรมแล้วยุติธรรมแล้วว่าท่านว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าบ่พ่อ